ทุกคน ตอนนี้ผมทำงานเสร็จแล้วผมกำลังจะขึ้นไป ดูคุณหญิงคุณชาย แอบขึ้นไป แหม แหมนอนสบายกันจังเลยนะ แหมคุณชายนอนข้างบน คุณหญิงนอนข้างล่าง มีการ เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ฟุบลงไปอีกแหม คุณนาย หมั่นไส้ หมั่นไส้ ดูคุณชายดิ แหมคุณชาย คุณชาย จอนพ่อจะสอนนะเตียงนี้พ่อให้ขึ้นได้เตียงอื่นห้ามขึ้นนะ เขารู้ทุกคนว่าเตียงไหนผมให้ขึ้น มันไส้ โอเคนอนไปเดี๋ยวพ่อมาปลุก โอ้โหคุณชายกับคุณหญิง เนี่ยเขาบอกเขาพักผ่อน เขาทำงานเขาไปเป็นองครักษ์คุณนายแล้วก็เป็นบริการให้ผมเขาบอกเขาพักก่อน เหมือนไส้ เขาบอกว่า เดี๋ยวขอพักสักงีบหนึ่งนะพ่อนะคุณนายก็พักสักงีบ โอเคไม่กวนก็ได้ เดี๋ยวพ่อลงไปทำงานกันนะไม่รบกวนก็ได้นะไปทำงานกันนะมาเช็คแค่ไหน โอเค นี่หนุ่มสาวก็นอนกัน ดำ <laughs> ดำกับมาวิน แหมมากันเป็นแถวเลยนะ ยาย ยาย ฉันเห็นเธอเดินขึ้นไปนะเธอเห็นดำกับแดงเดินเกินขึ้นไปเฉยเลย มิกกี้ ทุกคน มิกกี้จะเดินมาผ่านตรงนี้ ผมเลยไล่ไปโน่นแล้ว โอเคโอเคโอเคนะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวฉันไปเอา มานี่ มาวินมาวินมานี่ อ๋อแดงทำไมมุมมา กินไม่เป็นระเบียบเลยแดงเนี่ย เดี๋ยวเธอโดนมาวินแน่เลย มิกกี้เธออย่าร้องเสียงดัง เธอไม่ต้องเดินมาทางนี้ เห็นไหม มันมีหมาอยู่ข้างนอกหลายตัวน่ะ เอามานี่มานี่มานี่เธออย่าเสียงดัง ค่อยๆกินค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีทั้งหมูมีทั้งข้าว ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบนะค่อยๆกินนะ เดี๋ยวฉันมา ดูดิ แดง มารีบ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 กินแล้วก็ไปละ ไม่ทันใจก็กระโดดใหญ่เลย พวกเธอเนี่ยฉันมี มือสองมือแค่นั้นเอง เป็นห่วงมิกกี้ด้วยไงผมก็พะวงมิกกี้ มิกกี้ก็จะเดินมา จะเดินออกมาตรงประตูแล้วก็ร้องเสียงดังด้วย พวกนี้เขาก็มองใหญ่เลย ก็ถือว่าผมอยู่ไง ดำ เธอกินให้หมดนะดำ แดงเป็นหน้าร้านนั่นเร็วมากเลย ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อิ่มแล้วเหรอ ไม่ใหญ่ วันนี้เธอรอฉันแล้วเหรอ อะไรมิกกี้ เธอร้องเสียงอะไรติ๊กกิ๊ก ไม่ใหญ่มาเรียกไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ เร็ว ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เร็ว อ่ะมาเร็วเร็ว ลีลา ลีลาชั่นมิกกี้อย่าไปมิกกี้ มิกกี้ มานี่มานี่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เดินมานะ ไปเล่นข้างนอกกันอีกแล้ว ไม่ใหญ่ นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง แล้วทำไมมิกกี้ไปอยู่ข้างนอกอ่ะ ฮะ นี่ของ เหงาไหมอะพระหลวงพี่ไม่อยู่ ไม่รู้หลวงพี่ไปไหน แล้ววันที่เท่าไหร่เขาจะมี งานกฐินนะ มีงานกฐินเราไปแอบอยู่ไหนก่อนไม่ใหญ่ พามิกกี้ไปอยู่โน่นนะ เมื่อกี้ตอนที่มาทุกคน มิกกี้เขาอยู่กับแม่ใหญ่ อยู่กับกุฏิอ่ะ มิกกี้ มิกกี้นั่งเก๊กอะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้ใหญ่ มิกกี้เธอไม่เข้ามาเหรอ แม่ใหญ่มองแล้ว อะไรมิกกี้ มานี่ มานี่มานี่มิกกี้ มานี่เร็ว มานี่เร็ว แต่ทำทุกวันเขาไม่สกปรกแล้ว แต่ก่อนนะดำ ทุกคน ยายดำกลับมากินอีกรอบหนึ่ง ไปวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จมากิน แต่มันมีอาหารเม็ดด้วย ยังไงดำมานี่ฉันจะสอนมานี่ เธอต้องอันนี้นะ นะดำนะ เธอต้องรู้จักเมตตานะ มิกกี้อ่ะมิกกี้ที่เป็นแมวอ่ะเธอห้ามไล่เด็ดขาดนะ แล้วเธอก็อย่ามากวนแม่ใหญ่เวลาแม่ใหญ่เขา จำศีลนะเข้าใจนะดำนะ โอเควิ่งไปทางด้านหลังแล้วทุกคน มาวิน เป็นไงบ้าง วินก็ลงไปข้างล่างนะลูกนะ มาวินก็คอยดูแล บนเขานะ หลวงพี่ไม่อยู่ แต่ไม่ต้อง แง่งใส่กันหรอกนะเวลาจอนนี่มาตอนเช้า จอนนี่มันชอบมาดมผม <laughs> มาวินก็มาวินไม่อาบน้ำ ดำ ดำนี่ก่อนดำ ดำนี่ก่อนฉันมีอะไรจะบอก มีมานี่ก่อนดำนี่ก่อน แหม แล้วแดงไปไหนอะดำ พี่แดงอยู่ที่ร้าน โอเคดำไปเธอกลับไปแล้วกลับไปหาลูกใช่ไหมนะโอเคนะดำนะ หน้าดำเหมือนนาโนะนะดำนะไปนะนะ โอเคนะ โอเคกลับซะ ดำกลับบ้านใช่ปะ เดี๋ยวมีคนมาขโมยลูกเธอนะดำ ไป คุณไม่ไปดูลูกหนูหน่อยละไม่เอาอะดำฉันทำใจไม่ได้ คือผมเป็นคนที่ ยังไงผมจะบอกไงผมเห็นหมาไม่ได้ด้วยผมจะเป็นคนที่สงสารแล้วผมก็จะนอนไม่หลับ ถ้าอันไหนที่มันเกินที่เราจะช่วยเหลือทุกคนเพราะว่าเขา มีเจ้าของไง รู้ค่าไหม ดูยีดำ อร่อยเลยดำ ที่เคี้ยวแบบอร่อยมากเลยนะดำ นี่ เคี้ยวหน้าเชิดเลย จริงๆไอ้ดำ เขาน่าสงสารเขาน่าสงสารทุกตัวทุกคนผมเห็นหมาไม่ได้ ไม่ว่าหมาไหนผมก็สงสารมัน ถึงไม่ใหญ่มอง ไม่ใหญ่เธอกินโน่นก็มีนะไม่ใหญ่จานโน้นก็มี มาวิน ส่วนเมื่อกี้รู้ตัวนู่นนะ หลบไปละ บนหลังคา วันนี้เธอกินเยอะนะ นะดำ เธอกินเยอะนะ จะรอดำกลับ ไม่ยาย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น แม่ใหญ่บอกว่า เดี๋ยวฉันก็กลับแล้วนะแม่ใหญ่นะ ฉันก็จะกลับแล้วนะ <laughs> ดูดิ คุณ ฉันรักคุณนะจ้าแม่ใหญ่ ฉันก็รักเธอแม่ใหญ่ ถ้าฉันไม่รักเธอฉันจะมาทำให้เธอเหรอ ฉันรู้แล้วแค่โอเคจ้ะ นะ เธอก็ดูแลมิกกี้นะแม่ใหญ่นะ ดูแลมิกกี้แล้วก็ดูแลวัดนะนะลูกนะ เดี๋ยวฉันก็กลับเลยนะแม่ใหญ่นะ ยายดำ เธอกินได้เสียงดังมากเลยนะ ยังไงอะแม่ใหญ่แม่ใหญ่มากอดขาอะไร นี่รออะไรเลยทุกคนรอยายดำอิ่ม รอยายดำกินอิ่ม กิน2 รอบ 3 รอบแล้ว อะไร วันนี้ผมนั่งอยู่กับเขานานนะแม่ใหญ่เขามีความสุข มีความสุขดี ฉันก็อยากจะอยู่กับเธอตลอดเวลานะแม่ใหญ่ ดูแม่ใหญ่ ดูแม่ใหญ่กอดด้วยกัน กลางคืนมามิกกี้เขาก็นอนกอดนะนอนกอดแม่ใหญ่ไม่รู้นอน หน้าท้องหรือเปล่า <laughs> เห็นเขานอนด้วยกันนะเขานอนกอดกันนะ มิกกี้บอกแม่ใหญ่สะอาดเขาเลยนอนกอดได้ ดำไปละแม่ใหญ่ฉันกลับเลยนะ แหมยายดำกลับก็ไม่ยอมพูดยอมจา แม่ใหญ่ฉันกลับเลยนะฉันกลับเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาหาใหม่นะลูกนะ ไปละไปละโอเคนะ ไปละดูแลมิกกี้ด้วยไปละ จะนี่ไง ตอนนี้ไปเร็วมากเลย เมื่อกี้ก็ปะทะคารมกับ มาวินอยู่หน้าบ้าน เอาข้าวให้มาวิน มาวินกินข้าวอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้ก็เลยวิ่งมา คุณนาย เจนนี่บอกว่าไวๆ ลีลา action ลืมถอดมุก ระวังมุกหายนะ สร้อยทองของคุณย่าเธอก็ทำหาย วันนั้น เธอปล่อยเชือก แล้วจอนนี่พาวิ่ง ผม วิ่งเข้าป่า ผมเลยงอนเลยไม่พูดไป5 นาที ไม่พูดด้วย5 นาที เขามาง้อ ผมเดินกลับบ้านเลยตอนนั้น จอนนี่พาวิ่งอ่ะ นี่ ทำท่าไม่ได้นะจอนนี่ ผมมอง ว่ามาวินมาไหม คือจอนนี่เขาชอบดม ชอบไปใกล้ มาวินแล้วมาวินเขาไม่ชอบ ให้ตัวผู้มาใกล้ แล้วคุณนาย เมื่อกี้ตื่นนอนลงมาเปิดของขวัญนี่ทำหน้า แหมหน้าเหมือนไม่สบายเลยนะ พอออกมาจ็อกกิ้งดูนี่ หน้าตาเขาเปล่งประกายเลยเห็นไหม ดู แหมดูเขาซอยขาดิ ซอมเธอเดินไวเกินนะฉันเมื่อยนะ ยังไง แหม เห็นฉี่จนนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องฉี่ทับตลอดเลยคุณนาย ไม่ยอม นิสัยนี่เหมือนนานก ถอดแบบมาเลย ดูคนเดินนี่เดินนักเลงมากนะ เธอไม่เดินไม่เหมือน ผู้หญิงเลยนะซอม ซอม มีหนุ่มๆอยู่โน่นนะ จอนนี่ไปเคลียร์อยู่นะ หนุ่มพันบางแก้ว แต่เขาไม่ทำอะไรจอนนี่เพราะจอนนี่เขาขาใหญ่ ซอมเธอจะเดินไปโน่นเหรอ เห็นไหมตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวก็เท่าๆกับจอนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว จอนนี่ นี่เดินไปโน่นนะ คุณนายเขาไม่เดิน เขาบอกเขาขี้เกียจ งั้นก็กลับ เจ้านี่ก็ตามมา คุณนายไม่ไปทางโน้นมันมีหมา มันมีหมาตัวเมียอยู่ตัวหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม เขามาเลยนะซอมเจ้านี่เขาไม่อยู่นะ อ๋อเจ้านี่โอ้เจ้านี่ เจ้านี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยวิ่งมาจนเขาได้ยินเสียงหมาเห่าไงจอนหมาเห่าทางโน้นน่ะเธอเคลียร์หน่อย แหมหมาตัวนั้นกำลังจะวิ่งมาทุกคน หมาตัวเมีย จอนก็วิ่งมา มีเจ้านี่แล้วอุ่นใจนะซอมเนาะ ใช่ป่ะ แต่หนูก็ไม่กลัวหรอกนะ นี่ <laughs> เก่ง อวดเก่ง เดี๋ยวเราเจ้านี่เขา นั่งถ่ายเขารีบๆเนี่ย เขาคิดว่าเราไม่รอ เจ้านี่เขาถ่ายอยู่ตรงโน้น แต่ถ้าเห็นผมเดิน ไปเนี่ยเขาจะรีบ เลยต้องรอ คุณนายแล้วเธอไม่ถ่ายอ่ะ เธอไม่ถ่ายอ่ะเข้าไปถ่ายตรงนี้ปะเข้าไปถ่ายปะ เข้าไปถ่ายปะ โอ้พ่อ รอผมเหรอ จอนนี่ฉันอุตส่าห์รอเธอนะเนี่ย สมมันใส่จอนนี่สารอแล้วซอมเธอไม่ถ่ายเหรอ ยังไงอะ แล้วแต่เขา เอาเรื่องถ่ายบังคับกันไม่ได้เขาบอก แล้วแต่อารมณ์เขา ดูเขาเดิน เหมือนนางแบบอะ ซอมทำไมเธอเดินสวยจังเลยอะ